ขอบคุณสองแดงครับ215 ใบ17 ใบแล้ว อุ้ยวันนี้ได้90 ใบแล้วนะแบบว่า ของวันนี้อ่ะ ขอบคุณสองแดงครับ ตึบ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 กดหัวใจให้ตัวเอง กดหัวใจให้ตัวเอง ใกล้ถึงงานแล้วครับ ขาดอีก9 ใบ ถึงจะได้100 ใบในวันนี้ เมื่อวานได้128วันนี้ได้219แล้วตับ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  ขอบคุณสองแดงครับ ไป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  กดหัวใจเล่นเหงา พึ่ง300 กว่าดวงไม่ถึง เมืองแมนเชสเตอร์ต้องเป็นสีแดงนะครับพรุ่งนี้ เจออะไรอ่ะ พี่หมีครับพรุ่งนี้เจออะไรอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ดูบอลเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ดูบอลเลยอ่ะ ดูแล้วนอนไม่ค่อยหลับ โอ้โห เจอแมนซิตี้เลยเหรอ กี่ทุ่มอะครับ ขอบคุณครับพี่กมลรัตน์ครับขอบคุณ10 ใบแดงครับ โอ้ทุ่มครึ่ง จะได้ดูไหมนะเล่นลิเกเนาะ ได้ดูประมาณครึ่งแรกมั้ง อุ้ย103 231แล้วทุกคนเท่ากับว่าวันนี้เราได้100กว่าใบแล้วนะ เราไปเรื่อยๆแบบว่าเรื่อยๆ คนละใบสองใบ ว่ากันไป ชิวๆ คืนนี้เรื่องน้ำค้างครับนี่